สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันในภาคเรียนที่ 2 นะคะ ในปีการศึกษา 2564 นะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นสัปดาห์แรกค่ะ ของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเรียนกันเรื่องหน้าที่พลเมืองวัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคมค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ค่ะ เกี่ยวกับกฎหมายพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนั่นเอง ตัวชี้วัดนี้นะคะ จะมุ่งไปที่ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของครอบครัวและชุมชนค่ะ ตัวชี้วัดที่2 ส 2.1 ป 6/1 นั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับคำว่ากฎหมายก่อน กฎหมายนะคะก็คือข้อบังคับค่ะ ที่รัฐเนี่ยจัดขึ้นหรือว่าบัญญัติขึ้นมาค่ะ เพื่อใช้บังคับบุคคลในสังคมนะคะ อาจจะเป็นคำสั่งหรือว่าเป็นข้อห้าม ซึ่งถ้าผู้ใดเนี่ยที่ฝ่าฝืนก็จะต้องได้รับการลงโทษนั่นเองค่ะ ความสำคัญของกฎหมายนะคะ ก็ 1เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในสังคมนั่นเองค่ะ ถ้าไม่มีกฎหมายเนี่ยก็จะทำให้เกิดความไร้ระเบียบในสังคม เช่นถ้าเผื่ออย่างง่ายๆเลยเกี่ยวกับ กฎหมายจราจรนะคะ ถ้าเผื่อไม่มีบทบัญญัติไว้หรือว่ากฎหมายจราจรเนี่ย เวลาที่ เราใช้ถนนหนทางอะไรเงี้ยก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันต้องเกิดความวุ่นวายแน่ๆ ถ้าไม่มีเครื่องหมายไม่มีสัญญาณอะไรต่างๆนะคะ 2 ก็คือเพื่อควบคุมการกระทำของบุคคลในสังคมให้อยู่ในระเบียบนะคะ ให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงามอย่างเช่น ไม่ต่อว่าผู้อื่นโดยใช้คำหยาบคายนะ เดี๋ยวนี้ถ้าเผื่อด่ากันหรือว่า ไปขนาดแค่ โพสต์ข้อความพาดพิงถึงบุคคลเนี่ยเขาก็สามารถที่จะฟ้องเราได้นะคะ ฟ้องหมิ่นประมาทเราได้นะคะ 3 เพื่อรักษาความสะอาดของบ้านเมือง อย่างเช่น การทิ้งขยะใช่ไหมคะ ทิ้งไม่เป็นที่ทิ้งลง ไม่ลงถังขยะหรือว่าทิ้งตามท้องถนนเนี่ยเขาก็มีข้อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อกำหนดหรือว่าอาจจะเป็นค่าปรับในการที่ทำให้กฎหมายเขาเรียกว่าอะไรนะ กฎหมายท้องถิ่นเกี่ยวกับการ จัด ความสะอาดจัดระเบียบอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะโดนปรับนะคะ 4 ก็คือเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะคะ ก็คือป้องกันบุคคลที่จะไปทำร้ายผู้อื่น แล้วก็นำทรัพย์สินของผู้อื่นไปเป็นของตัวเองนั่นเองนะคะ อย่างเวลาเดินเดินอยู่มีคนมากระชากกระเป๋าเราอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สิน 5นะคะก็คือเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองเช่นการกำหนดเขตห้ามตัดไม้ทำลายป่าห้ามฆ่าสัตว์ก็คือเพื่อเป็นการรักษาทรัพยากรป่าไม้และก็สัตว์ป่านั่นเองนะคะทั้งหมดที่ครูกล่าวมา5ข้อนั่นก็คือความสำคัญของกฎหมายค่ะทีนี้เรามาทำความรู้จัก กับกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะคะของนักเรียนอันแรกเลยนั่นก็คือกฎหมายจราจรค่ะกฎหมายจราจรนะคะอย่างที่ครูบอกก็คือมีไว้ควบคุมความประพฤติการใช้รถใช้ถนนของผู้ที่ขับขี่และก็คนเดินเท้านั่นเองนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะกฎหมายที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะคะพุทธศักราช 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติมการประกาศใช้พระราชบัญญัตินี้ก็คืออย่างที่ครูบอกไปก็คือเพื่อลด อุบัติเหตุแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะคะบนท้องถนนเกี่ยวกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนทุกคนเลยนะคะ สัญลักษณ์ที่ควบคุมการจราจรนักเรียนเคยเห็นป้ายไหม นะคะก็จะมีป้ายต่างๆมากมายเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ควบคุมการจราจรนั่นเองนะคะเราไปทำความรู้จักกันอันแรกเลยสัญญาณจราจร นะคะสัญญาณจราจรนี่ นะคะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า traffic light นะคะก็คือเครื่องหมายสัญญาณไฟจราจรนั่นเองซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน3สีครูรู้อยู่แล้วแหละว่านักเรียนน่าจะรู้เพราะว่าเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะเรามาดูความหมายกัน3สีนั้นจะประกอบไปด้วยสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะคะสีแดงก็คือให้ รถหยุดนั่นเองเมื่อเห็นแล้วเมื่อเห็นไฟแดงขึ้นรถก็จะต้องหยุดนะคะแต่การหยุดรถเนี่ยจะต้องหยุดหลังเส้นนะเวลาที่นักเรียนไปอยู่ตรงสี่แยกเนี่ยมันจะมีเส้นขาวๆคาดเอาไว้นักเรียนต้องหยุดหลังเส้นนั้นรถทุกคันเนี่ยความจริงต้องหยุดอยู่หลังเส้นนั้นเพื่อให้คนที่เขาเดินข้ามผ่านไปผ่านมานะคะไม่ล้ำแต่ว่า บางคนก็จอดเกยขึ้นไปนะ2ก็คือไฟเหลืองไฟเหลืองนี้อันนี้ก็คือเครื่องหมายเตรียมตัวหยุดรถหลังเส้นนะเวลาที่เราเห็นไฟเขียวปุ๊บพอไฟเหลืองเราต้องเตรียมหยุดนะไม่ใช่เตรียมเหยียบนะคะเตรียมหยุดนะเพื่อที่แล้วมันก็จะเป็นไฟแดงต่อมาต่อมาก็คือไฟเขียวไฟเขียวนี้ถ้าเราเห็นก็คือขับไปได้เลยนะคะอันนี้คือสัญลักษณ์ไฟจราจรนะคะจะมีอยู่ด้วยกัน3สีสีแดงหยุดสีเหลืองก็คือเตรียมหยุดแล้วก็สีเขียวก็คือขับไปได้นะคะ ต่อมาก็คือการใช้มือนะใช้มือก็คือตำรวจจราจรนั่นเองเขายกมือขึ้นมาห้ามอย่างนี้ก็คือหยุดนั่นเองนะ ทีนี้นอกจากสัญญาณไฟแล้วก็จะมีป้ายจราจรอย่างต่างๆนะป้ายจราจรก็จะแบ่งออกเป็น ป้ายบังคับ นะป้ายบังคับ จะมีแบบ3ป้ายจราจรจะมี3แบบนะคะก็คือป้ายบังคับป้ายบังคับเนี่ยก็คือควบคุมผู้ขับขี่อย่างเคร่งครัดก็คือ ห้ามทำเลยนั่นแหละอย่างเช่นอันนี้คือป้ายหยุดเห็นไหมคะพอเห็นป้ายนี้ต้องหยุดนะ ให้ตรงไปป้ายบังคับก็คือตรงอย่างเดียวเลี้ยวไม่ได้เวลาที่เราไปในซอยแล้วมันจะมีป้ายอย่างเงี้ยคือเราต้องตรงนะไปทางอื่นไม่ได้วันเวไม่ได้เป็นรถสวนกันไม่ได้ก็คือจะต้องตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวตามป้ายที่เขาบอก อันนี้ก็คือ ป้ายนี้คือบังคับนะป้ายบังคับถ้าเห็นอย่างนี้เครื่องหมายเลี้ยวซ้ายแล้วก็โดนทับอย่างนี้ก็คือห้ามเลี้ยวซ้ายนั่นเองแสดงว่าถ้าเห็นป้ายอย่างนี้นักเรียนห้ามเลี้ยวซ้ายอันนี้คือป้ายบังคับนะห้ามทำนะคะ ต่อมาคือป้ายเตือนนะคะประเภทที่2คือป้ายเตือน แจ้งเตือนว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้าดูซิลักษณะของป้ายเตือนเป็นอย่างไรนี่จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก็คือแล้วก็มีรอยเหมือนรถก็คือถนนลื่นนั่นเองเตือนว่าต้องระวังนะข้างหน้าเนี่ยถนนลื่นนะคะหรือ เป็นรูปสัตว์แบบนี้ก็คือให้ระวังสัตว์นะเผื่อบางที มันเดินข้ามถนนหรือออกมาจากข้างทางนะคะ อันนี้ ก็คือระวังอะไรมีภูเขาอันนี้เป็นหน้าผาแล้วก็มีหินหล่นลงมาก็คือดินถล่มอันนี้จะพบเห็นบริเวณทางที่เป็นไหล่เขาเนาะทางที่เราเดินทางไปท่องเที่ยวจะ ขึ้นเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะมีป้ายตรงเนี้ยเตือนอยู่ว่าขับดีๆนะให้ระวังดินถล่มลงมา ป้ายที่3ก็คือป้ายแนะนำก็คือเป็นป้ายที่ให้ข้อมูลการเดินทางนั่นเองซึ่งคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะเห็นบ่อยอย่างนี้เห็นไหมป้ายอันนี้เป็นแนะนำบอกจุดหมายปลายทางถ้านักเรียนจะไปนครสวรรค์นักเรียนก็ต้องเลี้ยวขวาไปตามป้ายถ้าจะไปอุตรดิตถ์ก็เลี้ยวซ้ายไปตามป้ายหรือว่าจะไปอำเภอวังทองก็ตรงไปนะอันนี้คือป้ายแนะนำนะคะเป็นการให้ข้อมูล อันนี้ก็คือ ป้ายที่แสดงทางข้ามก็คือทางข้ามอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็คือแสดง ป้ายว่าอ๋อโรงพยาบาลบางทีเราขับรถไปเนี่ยเราจะเจออาจจะอยู่ตรงป้ายนี้ป้ายโรงพยาบาลอาจจะอยู่ตรงแยกก็แสดงให้รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะต้องมีโรงพยาบาลและอันนี้ก็คือป้ายจราจรทั้ง3แบบนะคะจะมีแบบบังคับแบบเตือนแล้วก็แบบแนะนำนะ การปฏิบัติตามกฎจราจรเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะคะแล้วก็ป้องกันจราจรติดขัดบนท้องถนนด้วยนะคะ ป้ายจราจรกฎหมายของคนเดินเท้านะคนเดินเท้าก็ มีกฎหมายคุ้มครองนะเดินเท้าไหลทางริมทางขวามือของตนห้ามข้ามถนนนอกทางข้ามระยะ100 เมตรนะคะแล้วก็เดินข้ามทางรถที่มีสัญญาณควบคุมทางเท้าอย่างเช่นอันนี้เห็นไหมคะ ถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ยเขาจะมีค่อนข้างเยอะเลยป้ายแบบเนี้ยนะคะก็คือเหมือนกับรถนั่นเองแต่ว่าไม่มีสีเหลืองนะจะมีแค่สีแดงกับเขียวก็คือถ้าเผื่อเป็นสีแดงขึ้นเนี่ยให้คนหยุดเดินก่อนเพราะว่ารถเนี่ยจะมานะแต่ถ้าเผื่อเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือ คนเนี่ยสามารถเดินข้ามทางได้แต่เมื่อเตรียมตัวหยุดก็คือ ไฟสีเขียวเนี่ยกระพริบ เดินเท้ายังเดินได้ นะคะ นะ สีเขียวก็คือถ้าเผื่อมันถ้าสีเขียวเนี่ยก็คือเดินได้แต่ถ้าสีเขียวเริ่มกระพริบเราต้องเตรียมหยุดแล้วนะแต่มันจะไม่มีไฟสีส้ม สีเหลืองนะเหมือนไฟจราจรอันนี้คือเขาจะเป็นรูปคนเดินนะคะเขาเรียกว่าป้ายจราจรกฎหมายสำหรับคนเดินเท้าก็คือคนที่เดินข้ามถนนเดินบนทางนั่นเอง ต่อมากฎหมายจราจรของผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์และรถยนต์ซึ่ง เป็นเรื่องที่ ใช้ในชีวิตประจำวันของ ผู้ปกครองของนักเรียนทุกคนอย่างเช่นการขับขี่รถจักรยานยนต์สิ่งแรกก็คือต้องสวมหมวกกันน็อกนะคะเพื่อป้องกันเนาะป้องกันอันตรายเวลาที่เราล้มไปเนี่ยอย่างน้อยยังมีหมวกกันน็อกเนี่ย รับไว้นะจะไม่เกิดการกระทบกระเทือนหรืออาการบาดเจ็บที่มันรุนแรงเกินไปนะคะส่วนอันนี้ก็คือการคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะในการขับขี่รถยนต์ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าคนนั่ง ก็ต้อง คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะเพื่อ มันป้องกันได้จริงๆนะเพราะว่าคนใกล้ตัวครูเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุมาแล้วเนาะ ก็อยากจะ ต้องคำนึงเนาะบางทีเนี่ยอุบัติเหตุมันยังไม่เกิดแต่เราป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะก็ปฏิบัติตามกฎจราจรนะก็คือถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็สวมหมวกกันน็อกนะคะถ้าเผื่อเป็นรถยนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าคนนั่งนะคะนักเรียนก็ควรคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะแล้วเป็นการไม่ผิดกฎหมายจราจรด้วย นอกจากนั้นนะคะเขาก็ยังมีกฎที่ห้ามอะไรกฎหมายก็ห้ามดื่มสุราเวลาที่ขับรถนะห้ามดื่มสุราเวลาที่ขับรถเพราะว่าเวลาที่เราเมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้การตัดสินใจหรือว่าการขับขี่เนี่ยมันลดลงสมรรถภาพในการที่มันจะขับรถเนี่ยมันก็จะลดลงทำให้เกิดอุบัติเหตุได้บ่อยไม่มีสติด้วยนะคะอันนี้ 80 km ทับ H เนี่ยก็คือ มันเป็นเครื่องหมายขับรถตามความเร็วที่กำหนดก็คือกำหนดให้ขับได้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเห็นป้ายนี้บางป้ายอาจจะตรงนี้อาจจะเป็น 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็แล้วแต่เขตพื้นที่นั้นว่าเขากำหนดให้เราขับเท่าไหร่นะคะ ถ้าเผื่อเกินเนี่ยเขาก็จะมีกล้องเนื้อตามถนนเนี่ยแล้วเขาก็จะส่งใบสั่งนะมาเรียกเก็บเงินเราเพราะว่าเราเนี่ยทำผิดกฎหมายเขานะคะ ประโยชน์ของการปฏิบัติตามกฎหมายนั่นก็คือ ทำให้การจราจรบนท้องถนนเนี่ยไม่ติดขัดนะคะ2เลยก็คือป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ3ก็คือลดความสูญเสียถ้าเผื่อปฏิบัติตามกฎจราจรเนาะไม่ขี่ย้อนสอนไม่ขับไม่เมาแล้วขับนะคะไม่ขับเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุไม่เกิดความสูญเสียนะคะอันนี้ก็ฝากด้วยโดยเฉพาะเด็กๆป.6 เนี่ยเริ่มจะขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้แล้วก็ต้องระวังเนาะนะคะ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรากฎหมายเกี่ยวกับ ทะเบียนราษฎร์ทะเบียนราษฎร์คืออะไรคะกฎหมายเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับ คนเกิดคนตายเกี่ยวกับการย้ายที่อยู่นะคะนั่นเขาเรียกว่ากฎหมายเกี่ยวกับทะเบียน ราษฎร์นั่นเอง นะคะอันแรกเลยนั่นก็คือการแจ้งเกิด นะคะการแจ้งเกิดก็คือการที่มีสมาชิกเกิดใหม่เกิดในบ้านเรานะเจ้าบ้านเนี่ยจะต้องไปแจ้งนะคะจะต้องไปแจ้งต่อนายอำเภอในท้องที่เนี่ยภายใน15วันนะคะ15วันนับตั้งแต่วันที่เด็กเกิดนะคะเมื่อนายทะเบียน ไปแจ้งเกิดเนี่ย แล้วเนี่ยเขาก็จะให้ สูติบัตรนะเขาเรียกว่าสูติบัตรเนี่ยกลับมาในการที่จะไปแจ้งเกิดเนี่ยก็ต้องใช้ทะเบียนบ้านนะแล้วก็ไปแจ้งเขาเนาะให้เขาลงเล่มในทะเบียนบ้านว่ามีคนนี้นะชื่อคนนั้นอยู่ในนั้นแล้วก็จะให้ใบสูติบัตร มานี่เห็นไหมคะ1ใบนะคะอันนี้นะเมื่อมีการเกิดเจ้าบ้านจะต้องไปแจ้งภายใน15วันนะคะต่อมาการแจ้งตายนะคะการแจ้งตายก็คือการที่เจ้าบ้านต้องไปแจ้งต่อนายทะเบียนเหมือนกันนะไปแจ้งต่อนายทะเบียนภายใน24ชั่วโมงนะคะถ้าเผื่อเป็นการเกิดภายใน15วันแต่ถ้าเผื่อเป็นการตายต้องแจ้งนายทะเบียนภายใน24ชั่วโมงนะคะแล้วก็จะได้รับใบมรณบัตร นี่เห็นไหมคะใบ มรณบัตรหน้าตาจะ เป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือการแจ้งตายต่อมาการย้ายที่อยู่การย้ายที่อยู่เนี่ยจะมี2แบบก็คือการย้ายเข้ากับย้ายออกแต่วิธีการก็เหมือนกันก็คือถ้ามีคนย้ายเข้าหรือย้ายออกเจ้าบ้านจะต้องไปแจ้งต่อนายทะเบียนเหมือนกันค่ะภายใน15วันนะคะอันนี้คือเล่มทะเบียนบ้านนะหน้าตานักเรียนคงต้องคุ้นอยู่แล้วแหละทุกบ้านจะต้องมีนะคะนี่คือการเกิด นะการแจ้งเกิดการแจ้งตายแล้วก็การย้ายที่อยู่นะ อีกอันนึงก็คือการทำบัตรประชาชนนะคะการทำบัตรประชาชนก็คือ จะทำได้ก็คือผู้ที่มีสัญชาติไทยนะคะอายุตั้งแต่70ปีบริบูรณ์แต่ไม่เกิน70ปีนะถ้า70คนที่อายุ70ปีเนี่ยก็จะถือใบนั้นไปตลอด อายุเลยนะถ้าเผื่อเกิน70แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำใหม่แล้วนะคะ เมื่ออายุตั้งแต่7ปีแต่ยังไม่เกิน70ปีไปมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะก็ไป ยื่นคำขอภายใน60วันนะคะนับตั้งแต่เมื่ออายุครบ7ปีบริบูรณ์นะไปขอยื่นทำบัตรประชาชนนะคะบัตรประชาชนเนี่ยก็เอาไว้ แสดงสัญชาติไทยนะคะเอาไว้ใช้ทำธุรกรรมหรือว่านิติกรรมต่างๆนะคะรวมถึงเอาไว้พิสูจน์ยืนยันเพื่อเข้ารับบริการรับสวัสดิการต่างๆเช่นการรักษาพยาบาล การศึกษาอะไรอย่างนี้นะคะ บัตรประชาชนเนี่ยจะมีอายุเราทำแล้วเนี่ย1ครั้งเนี่ยจะมีอายุใช้งานได้8ปีนับตั้งแต่วันที่เขาออกบัตรเนาะเราจะดูถ้าเผื่อนักเรียน ใครที่ป.6 เนี่ยน่าจะมีกันหมดแล้วแหละนะคะนักเรียนลองดูสิว่ามันจะมีวันหมดอายุเห็นไหมคะวันที่ออกบัตรเขาจะนับวันตั้งแต่วันที่ออกบัตรนะคะไปอีก8ปีก็จะเป็นวันที่บัตรหมดอายุนะคะเมื่อบัตรหมดอายุก็ให้ ผู้ที่ถือบัตรเนี่ยนะคะเจ้าของบัตรไปยื่นคำร้องต่อ พนักงานเจ้าหน้าที่ภายใน60วันก็คือ2เดือนนะคะภายใน2เดือนนับตั้งแต่วันที่บัตรเนี่ยหมดอายุเดิมนะคะไปขอทำบัตรใหม่พอได้บัตรใหม่มาก็จะใช้ได้อีก8ปีนะทำอยู่นี้จนถ้าเผื่ออายุ70แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำแล้วนะคะอันนี้ก็คือกฎหมาย ทะเบียนราษฎร์นะคะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะคะประโยชน์ของการปฏิบัติตามกฎหมายทะเบียนราษฎร์ก็คือทราบจำนวนข้อมูลประชากรนะแล้วก็เอาไปพัฒนาการปกครองท้องถิ่นได้ด้วยนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ย นอกจากจะเป็นข้อมูลทางทะเบียนราษฎร์ของหน่วยงานราชการแล้วเนี่ยประโยชน์ของเราก็ยังทำให้เราเนี่ย มันจะต้องรู้เนาะเพราะว่าเราเนี่ยต้องใช้ กฎหมายเกี่ยวกับ ทะเบียนของเราเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าเราเกิดมีคน เกิดในบ้านเราเราจะต้องทำยังไงคนตายในบ้านเราเราต้องทำอย่างไรนะคะอันนี้ก็คือ เกี่ยวกับกฎหมายในชีวิตประจำวันที่นักเรียนต้องรู้ มันมีอีกนะคะ มันมีอีกสองกฎหมาย แต่ในสัปดาห์แรกเนี่ยคุณครูจะให้นักเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรกับ กฎหมายราษฎรก่อนราษฎรก่อนทะเบียนราษฎรนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะในสัปดาห์แรกเนี่ยครูก็จะให้นักเรียนทำเกี่ยวกับ สาระ ตัวชี้วัดที่ 6.1 นะคะ ในเกี่ยวกับกฎหมายทะเบียนราษฎรมีความสำคัญอย่างไรนะคะ การ แจ้งเกิดแจ้งตายย้ายที่อยู่ครูได้บอกในคลิปไปหมดแล้วนะ การแจ้งเกิดแจ้งยังไง แจ้งภายในกี่วัน แจ้งตาย แจ้งที่ใคร แจ้งภายในกี่วันนะคะ แล้วจะได้อะไรกลับมานะคะ ไม่ยากเนาะในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์แรกเนาะเอาใบงานแค่ง่ายๆไปก่อน ครูคิดว่าป.6 ทำได้อยู่แล้วนะคะ อันไหน ที่ยังไม่เข้าใจสามารถทักมาถามครูประจำชั้นก็ได้ เดี๋ยวคุณครูจะเป็น ให้ครูประจำชั้นประสานมาที่คุณครูนะคะ อย่าทิ้งใบงานให้มันเป็นใบงานเปล่านะ เพราะว่าหนูจะไม่มีคะแนนเลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์แรกของคุณครูมีแค่นี้นะคะ ขอให้เรียนตั้งใจทำใบงานแล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่ากาดอย่าตกเหมือนเดิมนะ เราจะได้กลับมาเจอกันนะคะ ถ้าเผื่อ ยอดผู้ป่วยไม่เยอะนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันนะคะ ในอีก 15 วันข้างหน้านะสำหรับวันนี้นะคะของคุณครูก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ